สวัสดีครับ TT Unboxing มาเลยครับ เจอกันเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับสำหรับเรื่องราวการ Unbox แนะนำสินค้าใหม่ของ ที ที Thermaltake ครับ วันนี้เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับชุด Simulator ซึ่งหลายๆคนทราบดีครับนะหลายคนที่เป็น เอฟ ซี หรือแฟนคลับของ ที ที Thermaltake เนี่ยจะทราบกันดีว่าในช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ย ที ที เนี่ยก็จะมีอุปกรณ์สำหรับการเล่นเกมที่เป็นแบบ Simulator Racing Sim นะฮะออกมา ซึ่งก่อนหน้านี้จะมีชุด Cockpit นะฮะชุดขาจับจอต่างๆที่ออกมาสำหรับ Racing Sim ที่เป็นตัว จี อาร์ ห้าร้อย ที่เราเคย รีวิวไม่ว่าจะเป็นทั้ง Reel ทั้ง Unbox ในงานอีเวนต์ต่างๆนะครับก็ติดตามกันได้ แต่ล่าสุดครับนะเขามีอุปกรณ์เพิ่มเข้ามาครับเพื่อให้ฟังก์ชันของการใช้ Simulator หรือชุด Sim Racing เนี่ยนะครับครบองค์ประกอบมากยิ่งขึ้น นั่นก็คือชุดที่เป็น Racing Wheel with Pedal นะครับตัวนี้มีชื่อว่า Thermaltake G หก หรือ จี หก Direct Drive Racing Wheel with Pedal Bundle ตัวนี้ครับ ผมเริ่มที่ตัวแพ็กเกจของ จี หก นะครับ ผมขออนุญาตเรียก จี หก แล้วกันหรือ จี หก นั่นแหละ เอาง่ายๆนะครับ หน้าตาแพ็กเกจเนี่ยคงความเป็น ที ที ครับ ไม่ว่าจะเป็น Sim Racing หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ มีดีไซน์ที่เป็นโทนเทาดำเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ด้านหน้ากล่องจะมีชื่อรุ่น มีชื่อแบรนด์ ที ที นะครับ อาจจะขยับได้นิดหน่อยเพราะว่ากล่องค่อนข้างใหญ่ แล้วก็จะมีรูปของตัว product อยู่ที่หน้ากล่อง นั่นก็คือรูปพวงมาลัย นะครับ นี่เป็นรูปพวงมาลัย แล้วก็จะมีรูป paddle นะครับ แล้วก็จะมี base wheel ต่างๆ ด้านล่างก็จะเป็นพวกฟีเจอร์ต่างๆ ที่ ชุด จี หก ตัวนี้สามารถทำได้นะครับ ก็จะมีครบองค์อยู่ในนี้อ่ะทีนี้นะฮะในระหว่างที่เราจะแกะกล่องเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะมีเล่าไปบางส่วนนะครับว่า จี หก คืออะไรมันทำอะไรให้บ้างเนี่ยแล้วก็แกะกล่องไปพร้อมๆกันนะครับว่าด้านในมีอะไรบ้างและชิ้นส่วนแต่ละอย่างมันคืออะไรอ่ะมาดูพร้อมๆกันครับ โอเค ผมแกะกล่องออกมาเรียบร้อยนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่วางอยู่บนโต๊ะตรงนี้ก็คือออกมาจากกล่องใหญ่ที่เราให้ดูตอนแรกเมื่อสักครู่เนี่ยนะครับ ก็เอาออกมาทุกชิ้นเลย สิ่งแรกที่จะพูดถึงเลยคือชุดคู่มือนะครับ แล้วก็warranty ซึ่งอันนี้มีมาทุกกล่องของ ที ที Thermaltake อยู่แล้ว สิ่งที่สำคัญครับนะครับ ชุดคู่มือตรงนี้ เขาจะมีรายละเอียดบอกนะครับ แล้วก็ความสำคัญของมันเนี่ยที่ผมให้ความสำคัญคือมันจะมี part list นะครับหรือ package content เนี่ยเขาจะบอกว่าในกล่องเนี่ยให้อะไรมาบ้าง เป็นจำนวนกี่อัน สกรูกี่ตัวน็อตกี่อัน สายกี่เส้น อะไรยังไงเช็คตรงนี้นะครับ ควรเช็คครับนะฮะอันนี้สำคัญ ซึ่งผมเช็คทุกอย่างและทุกอย่างครบ ผมแยกออกเป็น สาม ส่วนหลักๆ แล้วก็ หนึ่ง อุปกรณ์ bundle นะครับสามส่วนหลักที่ชุด จี หก มีก็คือ หนึ่ง เลยคือพวงมาลัยชุด wheel ตัวนี้ นะครับ แล้วก็ชุด control พวงมาลัยก็คือตัว Direct Drive Base Wheel นะครับตัวนี้แล้วก็ชุด Paddle นะครับเป็น สาม ส่วนหลักๆ ที่เหลือจะเป็นอุปกรณ์ bundle สำหรับติดตั้ง อันนี้ก็จะเป็นชุดติดตั้งกับโต๊ะ gaming นะครับหรือใครที่ยังไม่มีตัว Simulator ที่จะติดตั้งพวกอุปกรณ์พวกนี้ก็สามารถใช้งานกับตัวโต๊ะ gaming ของทุกคนได้เขามีอุปกรณ์ bundle มาให้ แล้วก็จะเป็นชุดสายต่างๆ สายเชื่อมต่อสกรูน็อตอย่างที่ผมบอกไปนะครับพร้อมประแจหกเหลี่ยมในการติดตั้งต่างๆ ให้มาครบครันครับ แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์นะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยมาเจาะลึกรายละเอียด เดี๋ยวผมเริ่มที่ตัวแรกที่เป็นตัววิวหรือพวงมาลัยตัวนี้ก่อนเลยครับ อันแรกเลยนะครับนั่นก็คือพวงมาลัยครับนะฮะหรือว่าวิวนั่นเองนะครับพวงมาลัยตัวนี้ดีไซน์ของเขาเท่ครับเหมือนกับพวงมาลัยรถแข่งจริงๆ feeling นั้นจริงๆเลยนะครับซึ่งขนาดของเขาเนี่ยเป็น สิบสาม นิ้วนะครับเป็นขนาดพวงมาลัย สิบสาม นิ้วเขาบอกว่าออกแบบมาเป็นแบบ D shape design นะครับนี่ก็คือเป็นลักษณะตัว D ที่จะมีตัวเนี้ยนะครับเป็นคัดตรงเพื่อไม่ให้ชนกับบริเวณขาที่เวลาเราขับเสมือนกับเราขับรถแบบรถแข่งจริงๆ feeling ในการจับวัสดุค่อนข้างแข็งแรงนะครับสัมผัสตรงบริเวณที่พวงมาลัยตรงเนี้ยตรงเนี้ยเขาจะใช้เป็นหนังสังเคราะห์ระดับเกรดพรีเมียมดูดี วัสดุหลักๆจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับผสมกับ เอ บี เอส ที่เป็นตัวพลาสติกในจุดต่างๆ ฟังก์ชันของตัวพวงมาลัยตัวนี้นะฮะก็จะมีปุ่ม control joystick ปุ่มการตั้งค่าต่างๆนะครับอยู่ในระยะที่ถ้าสมมุติเราใช้นิ้วโป้งเนี่ยนะครับกดมันก็จะเป็นระยะที่สามารถใช้งานง่าย control ง่าย ควบคุมง่าย รวมไปถึงด้านหลังจะมี paddle shift นะฮะเนี่ยนะครับซ้ายขวาเวลา change เกียร์คลัชต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้เราสามารถตั้งค่าได้และที่สำคัญตรงนี้จะมีไฟนะฮะแสดงสถานะ ซึ่งมันจะบอก อาร์ พี เอ็ม หรือรอบเวลาถึงเราเราขับแล้วจะ change เกียร์ก็จะมีไฟแสดงสถานะตรงนี้บอกด้วย ก็เท่มากแล้วก็ตรงกลางเป็นโลโก้ ที ที นะครับด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เอาไว้เชื่อมต่อกับ base wheel ที่สามารถเสียบเข้าไปแบบง่ายๆ ถอดออกง่ายๆนะครับนี่ติดตั้งง่าย อันนี้ก็เป็นพวงมาลัย ทีนี้ในส่วนของการตั้งค่าของปุ่มต่างๆ เดี๋ยวเราจะมีอีก episode หนึ่งหรืออีก อี พี หนึ่งในการตั้งค่าต่างๆ ใช้งานร่วมกับซอฟต์แวร์ทำอย่างไรได้บ้างนะฮะก็เดี๋ยวเราติดตามกันอ่ะทีนี้ดูในชิ้นส่วนต่อไปกันครับ ชิ้นนี้นะครับเขาเรียกว่าตัว Direct Base Wheel นะครับซึ่งถ้าเป็นไทยง่ายๆเลยคือตัวควบคุมหรือ control ตัวพวงมาลัยนะครับเราจะเอาพวงมาลัยเนี่ยใส่เข้าไปในตัว Direct Base Wheel ตัวนี้แกล็บเข้าไป ซึ่งตัวนี้ทำหน้าที่ควบคุม control น้ำหนักแรงโน้มถ่วงความแม่นยำต่างๆเวลาเราเล่นเกมนะครับซึ่งตัวน้ำหนักหรือแรงโน้มถ่วงเนี่ยถ้าเปรียบเป็นไทยแล้วเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณหกนิวตันเมตรในการควบคุม control นะครับแล้วก็แรงบิดต่างๆอยู่จะอยู่ความละเอียดอยู่ที่ประมาณ สิบหก บิตนะครับของตัวนี้แล้วก็ด้านหลังจะมีพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆนะไม่ว่าจะเป็น ยู เอส บี ซี สายเชื่อมต่อที่เอาไว้เชื่อมต่อกับข้อมูลชุดข้อมูลที่เป็นตัว Paddle แล้วก็ส่งต่อไปที่อุปกรณ์คอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์ device ของเราที่จะใช้เล่นเกมเนี่ยก็จะควบคุมผ่านตัว Base Wheel ตัวนี้ครับอันนี้คือตัวพระเอกเหมือนกันอีกตัวหนึ่งอ่ะ ชิ้นต่อมาครับ อันนี้ก็จะเป็นชุด paddle นะครับ ชุดช่วงล่างและนั่นก็คือชุดคันเร่งเบรกคลัตช์ต่างๆนะครับ อุปกรณ์ที่เขาให้มาเนี่ยก็จะแบ่งเป็น สี่ ชิ้นด้วยกัน มีตัวฐานรองตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็น steel หรือเหล็กอย่างหนาเลยนะ ฟังเสียงดู แข็งแรงนะครับ แล้วเขาจะมีเจาะร่องเจาะรูเอาไว้นะครับ เอาไว้ service กับตัวเบรกคลัตช์คันเร่งที่เราต้องมาติดตั้งตรงนี้นะครับ ซึ่งวิธีการติดตั้งเนี่ยเราก็สามารถที่จะเลือกจุดได้เลือกตำแหน่งได้ครับ เพราะว่าเขาเจาะรูเจาะร่องให้นะครับ ค่อนข้างเยอะแล้วเราสามารถปรับระยะได้ครับ ความชิดความห่างนะครับ ตามตัวฐานตัวนี้นะครับ ก็สามารถติดตั้งได้แบบง่ายๆ ทีนี้เนี่ยนะครับชุด paddle เนี่ยที่เขาให้มาเนี่ยผมจะแยกเป็น สาม ส่วนก็คือจะมีคันเร่ง เบรกและก็คลัตช์ซึ่งตำแหน่งในการวางเนี่ยนะครับก็จะมีระบุชัดเจนครับ ตรงแผ่น พี ซี บี ด้านล่างครับนะฮะมีตัว R ตัว L วางกำหนดไว้ชัดเจนว่าฝั่งขวาตัว R อันนี้ก็จะเป็นคันเร่ง ฝั่งซ้ายอันนี้ก็จะเป็นคลัตช์อันนี้เป็นตามมาตรฐานของรถยนต์จริง ๆ เลยนะครับ แล้วก็ตรงกลางจะเป็นเบรก แล้วก็ในระหว่างการเชื่อมต่อเนี่ยนะครับทั้ง สาม อันเนี่ยก็จะมีสายนะครับนี่สายเชื่อมต่อมาให้ ต่อจากนี้จากนี้มานี้นะครับแล้วก็จากตรงกลางเนี่ยส่งเข้าไปที่ base wheel ตัวนี้ แล้วก็ base wheel นี้ก็จะส่งสัญญาณต่อไปที่อุปกรณ์ device ของคุณนะครับอ่ะทีนี้วัสดุตรงนี้เป็นเหล็กอย่างดีนะครับรวมไปถึง paddle ตรงนี้ครับอย่างหนาแข็งแรงครับนะครับ ติดตั้งง่ายอ่าอันนี้คือ paddle ครับ ชุดสุดท้ายครับที่มีมาให้ในกล่องนั่นก็คือพวกอุปกรณ์ bundle อุปกรณ์ติดตั้งต่างๆนะครับ ผมเอาตัวนี้ก่อนเลยตัว plate ตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นเพจที่เสริมเพิ่มเข้ามานะครับสำหรับการติดตั้งชุด base wheel หรือชุดพวงมาลัยเนี่ยเข้ากับโต๊ะ gaming ของทุกคนนะครับเราเอา base wheel ตรงนี้วางบนเพจแล้วก็เอาอันเนี้ยนะครับตัวขายึดนี่เราไปยึดใช้งานกับตัวโต๊ะ gaming ของทุกคนได้ในกรณีที่ใครที่ยังไม่มีชุด simulator ที่เป็น cockpit ต่างๆนะครับ ก็สามารถใช้เซตนี้เล่นกับอุปกรณ์คอมพิวเตอร์ที่บ้านของคุณได้เลยแบบง่ายๆ สะดวกมากๆ ติดตั้งง่ายครับนะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ bundle อื่นๆ ก็จะเป็นอะแดปเตอร์ครับนี่ก็ให้ปลั๊กมาครบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น อี ยู E อะไรต่างๆนี่ครบเลยครับ ใช้ได้ทุกประเทศทั่วโลกครับนะฮะแล้วก็จะมีชุดสายเชื่อมต่อนะฮะที่เป็น ยู เอส บี ซี ยู เอส บี เอ ยู เอส บี ซี ยู เอส บี Type B นะครับแล้วก็จะมีสายพิเศษที่เป็น หก พี ที่เป็นตัวเขาเรียกว่าส่ง Data Control ต่างๆนะครับจากตัว Paddle นะครับมาที่ตัว Base Wheel แล้วก็ที่เหลือจะเป็นพวกสกรูไซส์ขนาดต่างๆ จากติดตั้งตามจุดต่างๆ อันนี้ก็จะมีทั้งน็อตทั้งสกรูแล้วก็มีประแจหกเหลี่ยม ครบทุกไซส์ นั่นหมายความว่าคุณแทบไม่ต้องใช้เครื่องมือจากข้างนอกเลยครับ ใช้เครื่องมือที่เขาให้มาใน bundle เนี่ยติดตั้งได้เลยแบบง่ายๆครับ สรุปภาพรวมครับสำหรับเซต จี หก หรือ G หก Direct Drive นะครับ Racing Wheel with Pedal Bundle ตัวนี้นะครับ ชื่อค่อนข้างยาว แต่ว่าในชื่อก็จะมีทุกอย่างครบครับนะฮะ จี หก หรือ จี หก ตัวนี้เนี่ยสำหรับใครที่ชื่นชอบการเล่นเกมที่เป็นแบบแนว Racing ชอบใช้พวงมาลัยในการขับรถเล่นเกมแบบจริงๆ สมจริง ตัวนี้ตอบโจทย์ ไม่จำเป็นที่คุณจะต้องมีแบบชุด Simulator ครบเซต Full Rig ต่างๆนะฮะคุณก็สามารถใช้กับโต๊ะคอมพิวเตอร์ที่บ้านของคุณก็ได้ เพราะอุปกรณ์ต่างๆ ให้มาครบครัน แค่นี้ก็สามารถเล่นเกมที่บ้านได้แล้ว หรือสำหรับมืออาชีพ ใครที่อยากได้แบบ Full Function ที่ที่เองก็จะมีตัว Simulator ที่เป็นแบบ Full นะครับมี cockpit ต่างๆ ครบนะฮะอย่าง จี อาร์ ห้าร้อย จี อาร์ สามร้อย แล้วก็มีนะครับซึ่งตัวนี้สามารถใช้งานได้อย่างลงตัวเลยครับนะฮะต้องบอกว่าทั้งวัสดุการดีไซน์การออกแบบต่างๆรวมไปถึงฟีเจอร์ครบเครื่องครับ ทีนี้เรื่องของซอฟต์แวร์ต่างๆ ที่ตัวนี้สามารถใช้งานร่วมกับซอฟต์แวร์ที่ชื่อว่า ที ที Racing ตั้งค่าเรื่องของ Wheel ได้ เรื่องของ Base ได้ เรื่องของ Pedal ได้ที่เป็นแบบแนวเฉพาะบุคคลได้เลย ไปตั้งค่าได้นะครับซึ่งเรื่องของซอฟต์แวร์หรือการตั้งค่าเดี๋ยวจะมีอีก episode หนึ่งอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วครับนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี้ยฝากไว้ด้วยครับสำหรับเซตที่เป็น Simulator Racing Sim หรือแม้กระทั่ง Flight Sim ต่างๆของ ที ที นะครับเดี๋ยวเราจะมีแยกเป็น episode ต่างหากออกมาเลยครับนะฮะอาจจะเป็นรายการแบบ Simulator by ที ที หรืออะไรต่างๆเนี่ยฝากติดตามด้วยที่ช่อง Thermaltake Thailand ก็จะเป็นเซตอุปกรณ์ของ Simulator ทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการรีวิวการติดตั้ง การ setup หรือแม้กระทั่งอีเวนต์ต่างๆ ที่จะมีชุด Simulator เนี่ยก็ฝากติดตามในรายการนี้ไว้ด้วย ติดตามที่ช่อง Thermaltake Thailand ครับ แล้วก็ฝาก จี หก หรือ จี หก ตัวนี้ไว้ด้วย ตอนนี้วางจำหน่ายที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศแล้วครับอ่ะใครที่สนใจไปสั่งซื้อกันได้เลยครับสำหรับชุด จี หก ตัวนี้วางจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อย วันนี้ผมลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ